เอาล่ะวันนี้ตกปลากันผมจะกำหนดราคาปลาใครตกได้ตัวละเดี๋ยวว่ากันอีกที
กระบวน
โอ้
ปวดหัว
อ่า
มันจับเบ็ดยังไงอะครับ
พี่ตังสั่งสอนดิ
โอ้ยเหี้ยเบ็ดตกเบ็ดตก
How to How to จับเบ็ด
จะเอาเงินเบ็ดตกไอ้เหี้ย กินได้นั่นน่ะ
วิน
เออใช่นอนนอนด้วง
ฮะอะไรพี่
หันมาดู fuck you
ไอ้กูจับเบ็ดได้แล้วจับเบ็ดได้แล้ว
ทำมาหากินยังไม่เป็นแล้วมาฟักยูอะไรวะ
แล้วจะเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบ็ดจะร่วงเบ็ดจะร่วง
เหยื่อมายังไงเนี่ย
เอาเลยว่ะไอ้เหี้ย
นั่นนั่นเป็นปัญหาของพี่
เอา
ไม่ใช่ปัญหาของพี่ปัญหาของทุกคน
ยังไม่มาเลย เออ
ไอ้เหี้ย
ได้กูโดดลงไปในบ่อ
ใครวะเนี่ย
นี่ได้
ไอ้เหี้ย
แม่งเลย
แล้ว
เหยื่อกูหล่นนี่เอ้ย
ได้แล้ว
เอาเหยื่อใส่เบ็ดเหรอ
ใช่ใช่พี่ก็ต้องเหยื่อสเบ็ดดิปลามันนี่ไงนี่ไงเห็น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 ป่ะผมผมเอาเบ็ดมาใกล้ๆเนี่ยดูดิดินี่ผมเบ็ดมาใกล้ๆมืออย่างงี้เนี่ยพี่ก็เอาใส่นี่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อะไรอ่ะ
ดูดูดิ
เฮ้ยเขายกเบ็ดกันยังไงวะ
เอามาเอาเอาขาหนีบเอาขาหนีบไว้ซ่องเอาไว้ซ่องกลาง
ไอ้สัส
เอ้ยพี่ยาพี่ยายื่นมายื่นเบ็ดมาผมใส่ให้อะมาเราสลับกันใส่มา
อาตาเดี๋ยวกูใส่เหยื่อให้มามึงยกมากูปะ
กูยังจับเบ็ดไม่ได้เลยเพื่อน
เหรอ
มึงดูเบ็ดกูดีเนี่ยจะร่วงอยู่แล้วเนี่ย
นี่พี่พี่ถือเหยื่อไว้แบบนี้ไว้พี่พี่พี่ตังเออไม่ใช่ดิพี่อ้าอ้าอ้าเบ็ดกู ไอ้เหี้ยก็มือตะบากินเนี่ย จับแดกมันเลยพี่ โอ้โหเหี้ยแม่งแขนลูฟี่ชัด
เบ็ดผมตกอ่ะ
ไม่ได้ใส่เหยื่อก่อนใส่เหยื่อก่อน
เดี๋ยวให้จับมือกัน shake hand shake hand พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ตกแล้วแบ็ค
พี่อย่าอ่อนแอดิวะพี่เอามา
shake hand พี่ shake hand shake hand
เบ็ดอะพี่เอาเบ็ดมาพี่ยืมเบ็ดมาพี่ยืมเบ็ดมาผมจับผมจับไว้ให้
แล้วยื่นไปแล้วล่ะ
ขึ้นมายกขึ้นมา
ทุกคนมีคู่หมด
วิ
พี่ยก
เลยอ่ะ
ยก
ว
ยกหมากขึ้นมาเอออยู่นิ่งอยู่นิ่งพี่พี่พี่ไม่ใช่มันเกี่ยวแล้วเหรอพี่ พี่พี่แกว่งแกว่งแกว่งไปูฝั่งน้ำอีกได้ปะฝั่งฝั่งฝั่งน้ำ
มึงเกี่ยวขาก
เออเออเออยกยกขึ้นนะยกยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก อีกอีก
อ่ะ
อีกได้ปะ
มีไม่
ติดติดไอ้ไอ้ติดไอ้ไอ้
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ได้ปลาแล้วพี่เอะอะไรวะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยัง
อ้าว
คืออะไรวะ
ไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่ไม่พี่พี่ต้อง
อ่ะเกี่ยวแล้ว
ห้าป่ะ
เอาใส่ถังถ้าถ้าได้ปลาขึ้นมาก็ต้องเอาใส่ถังอีกทำอะไรกันอ่ะสองคนเนี่ย
จับเหยื่อ กำลังช่วยกันใส่เหยื่อนี่แหละ
ไอ้แบ๊กมึงนั่งตรงเหี้ยอะไรนะ
ผมนั่งตั้งแต่ต้นเกมแล้วพี่
นั่งตรงเหี้ยอะไรวะ
นั่งงอม
ไม่แพ้กันเหรอ
แม่งเป็นตกแม่งงอมเลยอ่ะ
เออ
ไม่ไม่มี reset ให้ด้วยมันตกไปปุ๊บ reset จะเอามือเกี่ยว
เอา เอามาเหอะเอามาเหอะเออ
เออเอาใหม่เถอะ
กูจะช็อกตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะพี่
เออ
เอาใหม่เถอะ
โอ้ย
ผมผมไม่อยาก
วิชาอะไรวะเมื่อกี้
จับเหยื่อไม่ได้เลย
ผม
ไอ้
เนี่ย
ผมผมกับพี่ไอ้ไม่อยากงอมไปมากกว่านี้พี่ไอ้เงียบเลยนะ
เหี้ย
ใช่ ไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยคนหนึ่งเอาเบ็ดจุ่มน้ำเล่น
ไอ้พวกโง่
คนหนึ่งนั่งสมาธิ
กูนั่งจับอุ้ยเหยื่อล่วง
คนหนึ่ง
เหยื่อล่วงเหยื่อมันดิ้น
เลย
กูรอดูดีกว่ากูไม่เล่นกูรอดูดีกว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ทำไมมัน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 ยกมือไม่ได้วะไอสัตว์อะไรวะเนี่ยกูก็ยกอยู่นะ
ผมยกได้ครับผมยกได้ครับพี่ดูผมนี่
อะไรอะเฮ้ยเฮ้ย
ช่วย
เฮ้ยเฮ้ยก็สูตรเย็ดเฮ้ยพี่ไอ้แม่งจับจับด้วยนิ้วเดียวมึงกากกว่าพี่ไอ้กูบอกเลยมึงดูดิมึงดูพี่ไอ้
ไอ้
กูมา
ฮะ
มึงดูมึงดูมึงดูพี่ไอ้นิ้วเดียวเท่านั้นเป็นไง
แล้ว
ใส่
อื้อ
ยกขึ้นปุ๊บแล้วอย่างนี้
มีวิธีหยิบเหยื่อง่ายๆไหมวิน
ออกไงกดออกไง
นั่นน่ะสิ
กดออกไง
ต่อง่ายๆสุด
โคตรง่ายเลย
เหี้ย เอ้ยเหยื่อโคตรยาก
ต่อสู้
เออสัตว์ลงลงไปหมดเลยยี่หมอน ปล่อยลงอ่ะปลาแดก
แป๊บใจเย็นไอ้เหี้ยมันจะเกี่ยวหัวผมแล้วพี่
เอางี้ผมใครตกปลาได้แล้วขึ้นน่ะ
เหยื่อเนี่ย
status ตรงซ้ายว่าได้ปลาหนึ่งตัวละกี่กิโลล่ะผมจะให้
เอ็งเห็นจี๊ดไหมหนึ่งตัวน่ะ
ไม่จี๊ดไม่นับดิจี๊ดมันรอบก่อนไม่ใช่รอบนี้
ทำไมกูต้องมาลำบากอย่างนี้
ของครบ
ฝั่งที่มันคมๆอ่ะเฮ้ย
เอ้าตกไอ้สัส
ได้แล้ว
เหี้ยกูจะกินขึ้นมาได้
เร็ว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 
ได้ยังได้ยังได้ยังติดแล้วใช่ปะติดแล้วใช่ปะ
ติดแล้วติดแล้ว
เอาเอาลงเอาลงลงทิ้งเอาลงเอาลงลงเอ้ยดูไอ้แบ็คดูแบ็คมันจะได้ปลาตัวแรกพี่พี่พี่
เออเอาลงทั้งเบ็ดเลยเอาลงทั้งเบ็ดเลย
อ่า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 
เออลงเลยลงโยนโยนลงไปทั้งเพจเลย
ลงทั้งเบ็ดเลย
ใจเย็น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 
โยนลงไปเลย มึงเอามึงดึงได้มึงต้องรีบดึงขึ้นมานะแล้วก็ใส่ถัง
ขอร้อง
อ่า
ติดยางติดยาง <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงต้องมันจะมีอยู่มันจะมีตึงอยู่มั้ง พี่พี่อยากทำอะไร <laughs> เห็นนั่งเงียบมานานแล้ว
พร้อมแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดึงเลยเฮ้ยได้ไหม
เฮ้ยดึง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 
เฮ้ยเกือบเกือบดึงไม่ได้
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นดึงขึ้นเข้าเข้าถังดึงเข้าถังดึงเข้าถัง
ขึ้นดิ
ดึงเข้าถัง
ขึ้นดิเฮ้ย
ดึงเข้าถังดิเฮ้ยดึงขึ้นดึงขึ้นเร็วเร็วเร็ว
ปลามันดิ้น
เออเอ้ยลงไหมลงไหม
เร็ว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 โยกเข้าไปเอามือดิมึงเอามืออีกข้างนึงจับปลา
ตัวใหญ่
เออว่ะ
เอาศอกเออนั่นแหละจับจับจับ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เอาไป
ขอมือหน่อย
แฮนด์แฮนด์เร็วเร็วอย่าอย่า
ขอมือหน่อย
ตีแขนตีแขนนะ
โอ้
เร็ว
ยกูจับตัว
มึงถอยมึงถอยมึงมึงโยกโยกเบรกเข้ามาอีกเออเอาศอกโอ้ย
โอ้ ย
มึงให้พี่ไอ้มึงให้พี่ไอ้จับให้อะว่าง่ายกว่าให้พี่ไอ้จับให้อะเอามือจับให้อะ
กระบาลแมนเนาะ
อ่า
ไอ้เอาเบ็ดเกี่ยวเอาเบ็ดเกี่ยวแย่งเลย
เออเกี่ยวแยกเลยพี่พี่เกี่ยวเลย
เบ็ดเกี่ยวแย่งเลย
ไอ้เบ็ดกู
ลาบ้า
แม่งมาทั้งเบียดเลย
มันฟัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถือว่ามึงไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ตัวละห้าร้อยเลยนะเว้ยเฮียให้ตัวละห้าร้อยนะครับน้องๆดูดู เอาเข้าถังให้ได้ก่อนอ้าวใครหลุด
กูรีตัวเอาเอาเหยื่อเหยื่อหมด
อ๋อรีตัวเออถ้าเบ็ดเบ็ดหายรีตัวเด้อฮะเหยื่อบดได้ไงพี่ยังไม่ตกได้สักตัวเลยเดี๋ยว
เหยื่อหมดเลย เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย
เคลียร์ทิ้งหมด
กูเกลียดการตกปลา
ทำไมวะ
จะเกมเนี้ยกูเกลียดเลยกูจะไม่ตกปลาเลยกูจะซื้อกิน
โอ้ยเหยื่อ เอ
เฮ้้ยโดนโดนโดนเพื่อนโดน
ย เฮ้ยโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยปล่อยได้ยัง
พี่ก็หย่อนเลยหย่อนเลย
ปล่อยเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทีเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
อ้าวได้เหรอมัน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 โดนหมากเบ็ดเหรอ
เออ
เอออ่าอ่าตกตกตกเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ยังไงครับ
เฮ้ย
แดกยังแดกยัง
เหี้ยแบ็คเหี้ยแบ็คก็จะทำใส่เหยื่อ
จะปล่อยนะจะลองปล่อยนะดูนะหนึ่งสองสาม
เออรอพอยด้วยเฮ้ยเฮ้ยติด
ไปเลย
ไอ้เหี้ยจุ๋มไอ้กูได้ยินเสียงอยู่จุ๋ม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ตัว
เฮ้ย
เอาปลามาเข้าถังกูเฮ้ย
เอาเข้าตะกะ เข้าถังขยะ ปลาแม่งเข้าถังขยะไอ้สัตว์
อะไรนะ เอาปลา
เข้าถังขยะ
จับก่อนเลยละกัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย
อ้าวปลาไปแล้ว
เอ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้
ความพยายาม ความ
ไอ้เหี้ยปล่อย
แล้ว
พยายาม
ปลา
เฮ้ยไอ้ตังได้ปลาตังได้ปลาตังได้
เหี้ย
อะไรไม่ต้อง
ปลา
ได้แล้วห้าร้อยของกูห้า
ก็ได้
ไหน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 
ร้อยของกู
ตังได้
ไหนไหน
ห้าร้อยของกู
ปลา
เอาอะเอาอะ
มันดิ้นมันดิ้นเออมันดิ้นเออ
เอาเข้าถังพี่เอาเข้าถังเอาเข้าถังเร็ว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 
ไม่แต่มันมีไอ้ที่ดิ้นแบบพิษอ่ะ
เฮ้ยถังกูเพื่อนถังกูเพื่อนถังกูเพื่อนเพื่อนถังกูเพื่อนถังกู
เข้าถัง
อย่า
เดี๋ยว
อย่าทำตามผมพี่อย่าทำตามผม
ถังกูถังกู
มานี่มานี่ มานี่ ห้าร้อยจ๋ามานี่
ไอ้เหี้ย เข้าถังพี่ไอ้เข้าถังพี่ไอ้
ก็ถังกูก็ถังกู
ไอ้หลุดนะ
ไอ้เหี้ยหลุดอ้าวไอ้เหี้ยเลย รู้ไหมมันยากขนาดไหนเนี่ยห้าร้อยจ๋าไปแล้ว
คนครับดูครับดูครับทุกคนดูครับผมผมได้แล้วครับทุกคนครับ
ได้อะไร
ไหนได้อะไร
ได้
ได้อะไร
โอ้จะได้กระเบื้องแล้วตอนเนี้ย
พี่ก็ลุกขึ้นนี่นั่งอะไรนั่งหนาน่ะลุกขึ้นดิลุกลุกเร็วๆลุกใครลุกขึ้นได้ไม่ต้องตกเอาไปเลยห้าร้อย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะพี่พี่เตรียมดูนะพี่เตรียมดูนะ
ไหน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 ขอดูก่อนเถอะว่าว่ามึงว่ามึงใส่เหยื่อได้หรือยังก่อนนี่ตกแล้วเหรอนี่ใส่แล้วเหรอ
พี่เตรียมใช่ใส่แล้วใส่แล้วพี่คอยดูพี่คอยดู
เฮ้ยเอาว่า เอาเข้าถังให้ได้ก่อนเฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาปลาสีม่วงเว้ยเอาเข้าถังเอาเข้าถังเร็ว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 
เฮ้ย ไอ้โอ้ยปลาสีอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่าเอามือจับเอามือจับแบ็คเอามือจับบีบมือบีบมือก่อนบีบมือก่อนเออเออได้ได้ได้มึงลูบมึงลูบหัวก่อนลูบหัวก่อน
ยังไงยังไง
เฮ้ยแม็กได้ป่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับ
เฮ้ยมันจับจับไว้แบ็คเอ้ย
เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
กระโดดข้ามหัว พี่พี่ไอพี่ไอตกเอาพี่ไอตกเอาของมันพี่ไอตกเอาของมันปลายังดิ้นอยู่พี่ปลายังดิ้นอยู่
แบ็คไปอยู่หลังแบ็ค เบ็ดกูไปแล้ว
มึงดูย่างเกลียดตัวเองเล่น
ไหนอะ
มันเป็นเหยื่อย่าฮะ
เหมือน เหมือนพี่ยาไม่เอาอะไรแล้ว ความทรมานเป็นของคนอื่นกวนกูนั่งขำ
ให้ให้ผมสอนวิธีจับปลาปะไอ้จับจับเหยื่อ
ทำยังไงอ่ะ
เออสอนสอนเดี๋ยวดีสอนเขาเดี๋ยวดี
เอามาสอนสอนฟังจานแบ็ค
ให้สอน เอาละครับจับจับเบ็ดกันยังครับทุกคน
จับแล้วครับ
ต่อไปนะครับจับไปได้แล้วเราต้องไปจับอ่ามือซ้ายนะครับทุกคนมือซ้าย
อ่าเปลี่ยนเป็นมือซ้ายใช่ไหมครับได้ครับอาจารย์
ทุกคนแค่จับแค่กด F แล้วก็ทำมือเป็นรูปตัว F แล้วก็ space bar
ครับ
มันจะเป็นนิ้วชี้กับนิ้วโป้ใช่ไหม
เอาจิเอาไปจีบก่อนแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเอามือไปแตะเอาอ่ะ
อ้าว
เออได้จริงได้
เออ
เออ
เฮ้ย
จริง
ว่ะเฮ้ย
อ่า
เอาแล้วไอ้เหี้ยฮะ
เฮ้ยจานแบ็ค
ห้าร้อยออกออกรัวๆได้แน่
เอาเหอะเอาไปเหอะ
เพราะว่า
เอาไปก่อนเถอะเอาไปก่อนเถอะเอาเอาให้ได้ก่อนผมปล่อยแล้วนะครับผมปล่อยเลยนะถ้าทุกคนเป็นภาษาขีพยานหน่อยครับปั๊บ
เอาแล้วก็ ถ้าจับ นี่ครับผมได้เหยื่อ
จะปล่อยทำไมมึงจะปล่อยทำไม
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันเห็นคนละภาพกันพี่ผมเกาะติดแล้ว
อ๋อโอเค
อาจารย์ก็ได้แล้วครับอาจารย์ได้แล้ว
เอาเลยครับหย่อนแล้วนะครับเอ้ยผมครั้งแรกว่ะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ย
ไหนไหนไหน เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยปลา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 
<laughs> ปัด
ปลา
ดูกูดูกูดูกูจะได้แล้ว
เฮ้ย
ไหน
จะลงแล้วเอ้ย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 
ไหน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 
พี่ตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะห้าร้อยมาแล้วว่ะ
จับ จับแล้วดึงมาเลยพี่ดึงจับแล้วดึงเลย
ห้าร้อยแตกห้าร้อยแตก
ดึงดึงดึงเอ้ยเอาใส่ถังพี่เอาใส่ถัง
ดึง ดึง
ไปทางพี่ไปทาง
เอาใส่ถังเร็วเร็ว เฮ้ย
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายไปไป
เข้าถังไหม ปล่อยพี่ปล่อย
เอ้ย ปล่อยแล้ว
เฮ้ยเข้าแล้วพี่
เออ
เฮ้ ย
เอ้ยเก่งมากเพื่อน เอ้ย
เฮ้ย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 เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยคอยแบ็กว่ะ
นี่ไงมาแล้วโอ้โห
กูตัวเล็กเลย
<laughs>
ตัวคนเล็กเลยเฮีย
เฮ้ยแต่ก็ถือว่าเป็นปลาเว้ย
เออถือว่าปลาไปไปขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยเอาลงมาลงมาอีกมือมึงไม่ถึงมันสูงไป มึงให้พี่ไอเอาพี่ไอ พี่ไอมองตามองตาไม่กระพริบอ่ะ เหมือนหิวอ่ะพี่ไอเหมือนหิวอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยปลาผมอยู่ไหน
เฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย อะไรคือได้
โอ้
ไอ้ตัว
ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็ดกูล่วงเออ
เฮ้ยผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
ยื่นมาแบ็กยื่นมา
ไปพี่พี่จับพี่จับจับ
เฮ้ยดูวินดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลา
อึบ
จับ
ดุกไอ้เนี่ย
อึบ
เลยจับ
อึบอึบ
จับ เอาแล้ว
โหตัวมันเริ่มเลยไอ้วินอ่ะ
จีบพี่จีบ
มึงมานี่มึงมานี่ไอ้ปลาดุกโง่งี้เง่ามานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงเข้าถังไป มึงเข้าถังไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มึงเข้าถัง มึงเข้าเอ้ยได้แล้วเว้ยแต้มขึ้นแล้วแต้มขึ้นแล้วเข้าไปสิเอาออกยังไงวะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกยังเอ้ยหลุดแล้ว
นี่ไงออกแล้ว
เฮ้ย
กระชาก
เออ
<laughs>
เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยไปยังไม่ตายเหี้ย
ตกน้ำ
ตกน้ำ
ก็เหี้ยเล ยไอ้เหี้ยเด้งจะอยู่ในถังมึงเด้งออกเพื่ออะไรวะเดี๋ยว กูงงไอ้เหี้ยกูงงกูเริ่มงงหมดแล้วไอ้เหี้ย
กูยอมแพ้ กูโยนเบ็ดทิ้ง
โอ
นั่งดูพี่เก็บฟุตพี่เก็บฟุต
้
ยอม
เก็บฟุตสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้พี่ตังได้ไปแล้วหนึ่งตัวเอาเอาแบบเข้าถังได้หนึ่งตัวห้าร้อยบาทครับส่วนพี่ไอ้สละสิทธิ์
ยอม
ยอมพี่ไอ้บอกยอมไม่ไหว จับหางเอ้ยมาแล้วว่ะของกูมาแล้วว่ะมาแล้วเว้ยเฮ้ยดูดิผมได้แต่ตัวใหญ่พี่ดูดิ
แต่ วิ่งของวิน ของวินตัวใหญ่วินตัวใหญ่
อา อา
เกี่ยวมาให้ได้
มึงเกี่ยวสายเบ็ดมาไหนย่า
พี่
เกี่ยวเฮียเกี่ยวกำลังเกี่ยว
พี่
ตีสายใหม่ไม่
อยู่
อย่าอย่ากวนอย่ากวนพี่อย่ากวน
ได้อะไรเลย
เกี่ยว
พี่เอาไปไปพี่เอาไปไปผมไม่เอาละผมไม่เอาละ
ยื่นมาทิ้งเบ็ดแม่งไปเบ็ดเฮีย
ไม่แต่ตัวน้อยวะ
พี่เอาไปพี่เอาไป
ขอจับมันก็ยังดี เอาหาย
อ้าว อ้าว
ไอ้สัตว์ปลาหลุด
ปลาหลุด
ไอ้เฮียปลาหลุด
พวกพี่จ๋าดูของหนูนะจ๊ะ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวจะร้องเย่ร้องว้าวกันนะ พี่อาร้องเย่พี่ไอ้ร้องว้าว
เนี่ย ผมไม่ไหวแล้วผมบอกเลยว่าผมวันเนี้ย
พี่
ผมว่าจริงเว้ย
พี่ยาเอลเคไปแล้วพี่ยาเอลเคไปแล้ว
คนนี้ไม่ค่อยเอาอะไรรอด
ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
เริ่มแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าว่า
เอา
แบ็คเอามานี่แบ็ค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 อย่าอย่าเอาลงน้ำแบ็คอย่าเอาลงน้ำอย่าเอาลงน้ำอย่าเอาลงน้ำ
ดึงดึงดึงเออ มันจะหลุดมันจะหลุดมึงต้องยกค้างไว้ยกค้างไว้ขอแค่มันไม่โดดออกจากถังเหมือนกู จับไว้จับไว้ พี่ไอ้ทำอะไร
พี่ไอ้ทำอะไรพี่
โอ้ ยมันจะ
พี่ไอ้
ฮะ
ไปไหนแล้ว
ต้องการอะไรพี่ไอ้ต้องการอะไร
แบ็คคิด
มึงต้องดึงลงนะเวลาเวลาจะดึงออกอะต้องดึงปลาออก
หน้าโคตรสิ้นหวังเลยอะ ปลาหล่นไปต่อหน้าต่อตา
เคยได้เกี่ยว
ไอ้แบ็คนี่แม่งโคตรสิ้นหวังอะ
ไปมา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 
กูเลยจะลุกไปเดินแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
ได้
กูพอแล้วกูนั่งดูดีกว่าเหี้ย
ไม่เห็นว่ะ
อ่าตอนนี้ยังมีคนที่ตกอยู่นะครับก็คือพี่ตังแล้วก็แบ็คนะสองคนนี้เขายังพยายามอยู่พี่ตังอยากจะได้เพิ่มส่วนแบ็ค
กินเร็วๆดิ โอ้ปลา
ตอนนี้โอกาสที่เขา
ปลา
แบ็คยังไม่ได้เลย
จะได้เยอะ นะ
มาอีกแล้วแบ็คอีกตัวอีกแล้วครับตอนนี้
อีกตัวอีกตัวอีกตัวเ
เฮ้ย
แบ็คอย่าเอาจุ่มน้ำบ่อยไม่งั้นมันุจะหลุดจากเบ็ด
อาให้ได้แบ็คเอาให้ได้อ้ยแต่มันตัวเล็กมันจับยากนะ ยังไง
เด็กนี่เด็กนี่
<coughs> ตามยัง
เอาละเอาละ
เริ่มตามยังเริ่มตามยัง
ไม่เองเองให้มันอยู่ปาก
กำลังกำลังกำลังเออ พอดีพอดีพอดีเอาลงอีกลงอีกลงลงอีกนิดนึง
ปากให้มันอยู่
โยกโยกโยก
พี่ไอพี่ไอยืนดูอยู่ นะ
โอ้ยเฮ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 ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ ย
เดี๋ยวไอ้สัตว์
ไอ้แม่ปลามึงขยันจังวะไอ้เหี้ย ปลามึงไม่ขยันจัดเลยไม่ล่วงไปไหนไม่อยากไปไหนเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันรักมึงจัดอ่ะซื่อสัตย์นะเว้ยปลาอย่างงี้หายากนะเว้ยจริง
เออหายากจริงผมว่าหายากจริง
หายาก
หายากมากอ่ะจริง
อีกนิดนึงแบ็ค
ต่อต่อ
ดึงมันนิดดึงนานนะพี่
ก้มหน้ามองดิน
สัตว์ก็หากินคนก็หากิน
ไอ้เหี้ยปลาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้แบ็คมันเอาขึ้นเอา
โอ้ ย
คนข้างๆอ่ะซ้ายหรือขวาเลือกเอา
ไปเร็วไปเร็วนะ
เฮ้ยอีกนิดนึง
จังหวะนี้แหละยืดไปยืดไปยืดไปอีกยืนข้างหน้าอีกเออ
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ยังไง ถึงไหม
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยตายแบบเนี้ยเฮ้ยจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเฮ้ย เฮ้ยเอาว่าว่าเฮ้ย
ได้แน่
ได้ได้ได้มันโยกมันโยกมันแค่โยกมันแค่
มาดิ
กำ
โยก
กำ
กำมึงก็กำมึงก็กำด้วยเออ
กำ
มันกำยาก
กำ
กำมาเร็วกำกำมือกำมือ
กำกำ
ลงน้ำมันจะหลุดลงน้ำเฮ้ยโยก
กำติดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เย
เฮ้ย
เฮ้ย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 อีกนิดเดียวอี
นิ่ง
้
กนิด
ไว้มึงปล่อยเบ็ดทิ้งปล่อยเบ็ดทิ้งไปเลยปล่อยเบ็ดทิ้ง โยนทิ้งมันเกะกะมันเกะกะโยนทิ้งไปเลย นั่นแหละ
ไปเร็ว
พลิกมือ นั่นแหละนั่นแหละเออ
เออ
จับจับสองมือเลยจับสองมือจับสองมือ
เกะกะเออนั่นแหละ สวยสวยแดกจับแดกจับแดก
ดูมันจับดิสองมือ
เอาแล้ว แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วจังหวะนี้
เอาแล้ว
งอมือลงงองอมือไปอีกฝั่งฝั่งถัง
อีกนิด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 เออ
คว่ำมือลงคว่ำมือลงเออเออ
เออเออ
เอาให้ตรงแล้วปล่อยเอาให้ตรงแล้ว
ไอ้
ยันยัน
ปล่อย เอาให้ตรงเอาเอาเอากาบไม่ให้มันโดดเอากา
ไปตรงแล้วน้องไป
เออไปเลย
ได้ได้ได้ว่ะได้
เอากาบไม่ให้
ไปเลย
ได้
ไป
ปล่อยลงไปปล่อยเข้าไป เอ้ยโอ้
เอ้ได้กี่เอ้ย
ย เอ้ยหมดเวล
เย
จบสักที
า
้ เย
ฟังอ้ยู่
ค่อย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 ปาค่อยค่อยค่อย
เอาแล้วคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็มีพี่ตังนะครับที่ตกได้หนึ่งตัวนะแล้วก็แบ็คที่ตกได้หลายตัวแต่ว่าไม่เข้าถังนะทุกคนยกเว้นพี่ย่าพี่ย่าตกไม่ได้สักตัวที่ติดเบ็ดเลยใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ชนะแล้ว